สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าเด้อ วันนี้ฝนตกอยู่บ้านกับครอบครัวจ้ะ วันนี้จะทำลาซานญ่า พอดีชีสที่แบบว่าเขาหั่นเป็นฝอยๆ พี่น้องมันหมด <laughs> ก็เลยเอาชีสคุณสามาใส่ค่ะ นี่ วันนี้ใช้เนื้อไก่ เพราะเรามีแต่เนื้อไก่ ไม่มีเนื้อหมู ก็เกลี่ยให้ทั่วๆ นะจ๊ะ ไหม ก็ชีสเนี่ยไม่ใส่เยอะเลยจ้ะ เพราะว่าแม่เอมม่าเคยโรยข้างบนนะมันเยอะ แล้วมันแห้งนะจ๊ะ บางคนก็อาจจะชอบนะว่ามันกรอบเนาะ แต่ว่าแม่เอมม่านะบ่มักจ้ะ ชอบชีสอยู่นะ แต่ว่าไม่ชอบที่มันกรอบกรอบเกินไปนะ นี่เราก็จะเข้าอบ ไม่นานก็กินกับสลัดกับขนมปังนะจ๊ะ อบอันนี้เสร็จก็จะอบขนมปัง ลาซานญ่าของเราก็เสร็จแล้ว น่าทานไหมจ๊ะ อึ๊บ ไม่อบนานจ้ะ ไม่อยากให้หน้ามันแห้ง ส่ำนี่แหละลูกผัวก็อยากแล้ว มันเป็นน้ำอยู่บ่นี่เนาะ เป็นน้ำมากินได้คือเก่าหั่นละ <laughs> ผัวว่า อันนี้ก็คือสลัดนี่ทำง่ายๆ ได้จะสลัดผัก แต่ว่าก็จะมีนี่ละเบิ่งเอา แตงก็ไม่ได้ใส่ขี้เกียจหั่น ส่วนคุณสาน่ะไม่ชอบข้าวโพดนะจ๊ะ ก็คือจะแบ่งใส่จานให้คุณสาก่อน แล้วค่อยจะใส่ข้าวโพดให้เด็กๆ เด้อ เอ็มม่าชอบข้าวโพด เอาบ่ล่ะแม่จะแยกข้าวโพดให้ ของคุณสาเนี่ยจะไม่มีข้าวโพดจะสลัดเพิ่นฮ้อนบ่อีหล่ะ
มันจะดอก
รออย่างรอมันเย็นจังหน่อย
ค่ะ
แดดส่อง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็แดดฝนก็ได้
เอ๊ะ เอ็มม่าอยากบอกอะไร
หืม
พรุ่งนี้เราจะได้ไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวไส
ไปเที่ยว ไป Hunderfossen เจไม่ได้ไปพรุ่งนี้ เราจะไปอยู่ที่ hotel ก่อน
โรงแรม
โรงแรม
แม่มาบ่ค่อยมักปานใดเด้อลาซานญ่าแต่อาจจะกินอยู่น้อยหนึ่งแต่ว่าบ่ได้กินตอนนี้ดอกบ่หิวเพราะว่ากินขนมไปแล้ว เป็นหยังน้อกล้องทางขวาคืออยากเป็นลายๆเนาะเอ็มม่าเอ้ยอ๋อมันแดดเนาะภาษานอร์เวย์เรียกว่าอะไรนี่ลูก
ลาซานนะลาซานลาซานลาซานนะ
ฮะ ภาษาไทยเด้
ลาซานญ่า
<laughs> ภาษาไทยลาซานญ่าติโอ้
เป็นไหม
เออแม่นหั่นล่ะ
เอ็มม่ากินลาซานญ่าพ่อกินลาซานญ่า
กินข้าวแล้วแล้ว เอ็มม่าก็มา หากินราสเบอร์รี่ป่า เนาะบ้านเฮาราสเบอร์รี่เบิดแล้วบ่ โอ้อีหล่าเอ้ยมีสองสามหมากนึง มันพันได้สุกหลายอยู่พี่น้อง มีอีกไหมนี่ มีเยอะมากดกมากแต่มันยังไม่สุกเนาะเอ็มม่าเนี่ยอยู่กับดอกไม้สวยๆเนี่ยมันเริ่ม หมากบ่สมบูรณ์ เป็นราสเบอร์รี่ป่า อยากจะมาถ่ายเฮ็ดคลิป แห่งความรักอยู่พี่น้องดอกไม้กำลังบาน โอ้โหสวยมาก เห็นปะ ฮ้อนฮ้อนฝนตกเมื่อกี้วันนี้แดดออก ฮ้อนคัก ให้ชมดอกไม้สวยๆอยู่บ้านแม่เอ็มม่าเด้ออยู่สวน สวนดอกไม้สวนหญ้าหน้าบ้านเห็นบ่พี่น้อง พูน กุหลาบนี่ก็ปลูกปีกายได้พี่น้อง อันนี้เป็น ดอกแบบกีบใหญ่ๆน่ะไหมแต่ว่าบางๆ สีโอรสนะอันนี้สีชมพู เป็นดอกซ้อนๆแล้วก็เป็นพวงใหญ่ๆเห็นบ่นี่พี่น้องสวยบ่ อือหือ อันนี้แดงเข้ม มันจะเลื้อยขึ้นตรงนี้พี่น้อง
แม่พี่น้อง
ฮะ ฮะ
พี่น้อง
พี่น้อง5-6 ปีมันสิเลื่อยบ่นี่ อันนี้สีขาวก็เลื่อยขึ้นกันเนี่ยให้มันเลื่อยคนละข้างอีหยังพี่น้องอีหยังโอ้เอามาให้ดูจ้ะพี่น้องซุกหน่อยนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ราสเบอร์รี่
นั่น
แซ่บบ่
ค่ะ
ค่ะ เบิดแล้ว เบิดดอกกระถอนทิม คล้ายๆดอกบานชื่นภาษานอร์เวย์จะเรียกอย่างจะมีสีส้มกับสีเหลืองพี่น้องสีส้มอยู่ทางพูน สีเหลืองอันนี้
เอ้ย เห็นอีก
เห็นอีกแล้วบ่ เห็นอีกแล้วก็กินแหละอีหล่ะ อันนี้แม่เอ็มม่ากับปลูกใหม่ เพราะว่าไม่อยากให้ตรงบันไดแบบมันเหงาเปล่าเปลี่ยวเวิ้งว้างเอว้างไงพี่น้องเห็นปะ ก็เลยมาปลูกใส่เนี่ย จะมาเพิ่มโยมาเพิ่มใส่ตรงนี้โยอันนี้ของป้างามงามพออย่างแม่เอม่ารักใส่ปุ๋ยให้ทุกปีแต่ว่าตอนนั้นป้าเพิ่นเบิ่งบ่งามเด้แม่เอม่ารักใส่ปุ๋ยให้ทุกปีแม่เพิ่นบ่รู้งามขึ้นดอกกุหลาบเพิ่นก็ได้ อันนี้ก็หาก็ปลูกเนี่ย ปลูกก่อนที่สิไปเฮ็ดกับข้าวนะ ไปเฮ็ดอันลาซานญ่านะ อันนี้ก็สาวน้อยเนี่ยสาวน้อยชอบมากินดอกไม้คุณแม่นี่เห็นมันอีหลาคำแพง อีแดงมะม่วงพาเนี่ยคันเขียวจะกัดมันอันนี้ดอกหญ้าสวย ไม่ถอนทิ้งด้วยจ้า
อยากให้ไปซื้อ
เดี๋ยวให้พ่อพาไป อย่า ให้คุณสาอันเฮ็ดอันที่เกาะกระถางดอกไม้ให้ นี่เด้สิเอาดอกไม้ใส่เพราะว่าแต่ก่อนปลูกสแตมูนจ้ะคือดอกผีเสื้อนะทีนี้มันแก่แล้วจ้ะแก่แล้วมันก็เด็ดแม่มากก็เลยเอา อันนี้อันใหม่ปลูกเพิ่งปลูกวันนี้เลยเนี่ยมาห้อยใหม่ห้อยแทน แล้วก็อันนี้ก็จะปลูกอันใหม่แม่มาสูงแล้ววันนี้ฮดถึงบ่เนาะ Hvordan skal gi vannet da?
Nei, vent til det regner.
เพราะว่าสิฮดน้ำไปจังได๋แล้วว่าบ่ต้องฮดแล้วว่าถ้าอันตอนฝนตกใส่มันสูงโพดแต่ว่ากะยาดอก
Det regner her hele dag.
เนี่ยมีเก้าอี้มีอันก้อนหินงอยอยู่ อันนี้ซื้อมาจากอารุสตาโดนเลยได้พี่น้อง199หรือ299ถึกถึกอันว่าสิมาตั้งไว้นี่ แต่ว่าข้างล่างมันเป็นยะบรพุทธปะ แต่ว่ามันมีซีเมนต์แหมพี่น้องแม่เอม่าอยากตั้งไว้ตรงนี้แหมมักดอกไม้หลายมันบ่ได้คุณสาว่าข้างล่างมันเป็นซีเมนต์หลายก็เลยสิมาไว้ตรงนี้จ้ะเพิ่นประกอบให้แล้วมันก็เหยียบดอกไม้เขาซะเนาะ
Hvor skal den?
Du vet ikke?
Nei.
Det her.
Her?
Ja.
Satte det her?
Ja, men jeg vet ikke om sommerskinn
Det går i magen.
som skjæreklass.
Ja, men vi får ikke til å klippe der, da.
Nei da, jeg blir ikke om den sier det. Kan du prøve da? Kanskje jeg kan hjem, kan forbi eller ikke?
Jeg kan det.
Hæ?
Jeg kan det.
Å ja, ok. Jeg vei mongนี่แหละ
Den her.
Ja, den sier ja. Og så ถามเพิ่นอยู่ว่าเครื่องตัดหญ้านี่มันผ่านได้ไหมว่าซั่นว่าย้านเครื่องตัดหญ้าใหญ่แล้วว่าได้อยู่ว่าซั่นละว่าแต่ว่าจะตัดตรงนี้บ่ได้ว่าซั่นละว่าเครื่องตัดหญ้าโอ้ยก็สิเป็นหยังพ่อใหญ่ว่าหม้องนี้ข่อยใช้มือตัดก็ได้ดอกเพิ่นว่าสวยบ่พี่น้อง ส่วนไอ้ฝั่งนู้นที่แม่เอม่าซื้อน่ะอันนั้นน่ะตั้งพันกว่าด้วยน่ะซื้ออยู่ร้านดอกไม้แล้วเหล็กมันก็คงดีกว่ากันน้อยนึงเนาะมันก็เลยแพงนี่ละสิเอาหยังมาปลูกเนาะมีแต่เงินซื้ออันที่ไม้เลื่อยพี่น้องแต่ว่าบ่มีเงินซื้อดอกไม้แล้ว <laughs> ดอกอันนี้นี่พี่น้องสวยมากเด้อนี่เวลามันบานสิให้เบิ่งเด้อนี่เห็นบ่เนี่ย ที่มันงอลงงอลงไม่ใช่หักนะเนี่ยเขาจะงอลงงอลงโค้งลงเห็นบ่แต่ว่าส่วนมากนี่มันอยากหักเนี่ยลมมันผ่านมาตรงนี้นะพี่น้องทะเลทั้งพี่บ่ลมมาโดยตรงเนี่ย เดี๋ยวพามาชม โอ้ยฝุ่นกะสิตกพี่น้อง กุหลาบ กุหลาบสวยไหมจ๊ะ อันนี้สีเหลืองจนแก่ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคนชอบดอกไม้ แต่คนไม่ชอบก็ต้องเบิ่งนะจ๊ะคัดแต่เลาะหลายมัวแต่เลาะไม่มีเวลาถ่ายจนมันแก่ อันนี้ดอกลิลลี่นะจ๊ะสีส้ม อันนี้ไม่แน่ใจว่าสีขาวหรือเปล่าคิดว่าอันนี้สีขาวนะจ๊ะ อันนี้ถั่วลันเตากำลังงาม แต่คนอื่นเขาปลูกเขาได้กินหมากกินฝักเลยได้พี่น้องแม่เอม่ากำลังงาม เบื่อพี่น้อง ฝนตกแดดฝนตกแดดเบิดมื้อแดดน้อยเดียวแล้วก็ตกแหมอัน <laughs> เอ็มมาอยู่ห้องนอนปลูกดอกไม้ปลูกหญ้าโอ้ยปลูกผักก็ได้แป๊บเดียวนึง เออ อันก็เลยว่าห่วยมันฝนสิตกนี่เว้ากับคุณสามีก็เลยขึ้นมาบ่ได้โดนตกแฮงอีหลีพี่น้องก็เลยมานั่งกินกาแฟจิบกาแฟซั่นดอก ตะนายตะนายฝนพูดน่ะเบิ่งเด้อ จ้านถ่ายทำหนังเฮ็ดคลิปอีหยังก็บ่ได้เลยฝนตกแหมดอกไม้เหลืองๆน่ะดอกหญ้าน่ะแต่ว่าแม่เอมมาเรียกดอกไม้เหลืองๆมันงามกลับบ่ได้เลย ฝนตก ขมคือเก่าล่ะกาแฟก็ได้ <laughs> ได้เวลานอนแล้วจ้า แม่เอม่านอนกับเอม่าเด้อไม่ได้นอนกับพ่อเอม่าเด้อ เวลาอยากจะทำอะไรกันค่อยเข้าไปหาผัวจ้า อัน ลูกบ่รู้ดอกลูกรู้แต่คำว่าผัวจ้ะ จ้ามื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง
อีเว่มารู้อยู่
เฮ็ดอีหยัง อัน บ่ได้เฮ็ดอีหยังมื้อนี้ก็ได้ฝนตกพี่น้องก็อยู่เรือนอยู่ซานเฮ็ดเวียกหน่อยนึงส้มดอกไม้ดอกไหลแถวบ้านนั่นล่ะอยู่กับลูกกับผัวมื้อนี้ก็ได้ ได้เวลาเข้านอนแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าสวัสดีจ้าเอาเอ็มมาลาคลิปอีล่า
ค่ะคุณ
มันจะถือขากล้อง
ค่ะคุณค่ะมาพบกับพ่อกับแม่มาคลิปหน้าจ้ะ
เอาโอ้โทษทีโทษที
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่มาคลิปหน้าจ้ะจ้ะ ค่ะคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่นะคะบ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะบ๊าย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะหาเทือพุ่นน่ะ
<laughs>
ห่วย